อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 ความฟิตแย่จัด อองโตนี่ มาซิยาลถูกสั่งแยกซ้อมเดี่ยว เดลิเมลสื่ออังกฤษระบุทุกวันนี้อองโตนี่ มาซิยาลถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแยกไปซ้อมตัวคนเดียว เพราะยังมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตจากที่เคยปวดท้องอย่างหนัก ทั้งที่คนอื่นที่เคยมีอาการแบบเดียวกันกลับมาช่วยทีมได้แล้ว อองโตนี่ มาซิยาลกองหน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษถูกสั่งให้แยกไปซ้อมแบบคนเดียวหลังเขามีปัญหาด้านความฟิตอย่างหนัก ตามรายงานจากเดลิเมลสื่อดังเมืองผู้ดี มาซิยาลไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกเลย นับตั้งแต่วันที่แมนยูแพ้บอร์นมัธ 3-0 เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยทางเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมก็ไม่ได้พูดอะไรมากนัก เวลาโดนถามถึงเรื่องที่เกี่ยวกับดาวเตะชาวฝรั่งเศส โดยเดลิเมลระบุว่ามาซิยาเป็นหนึ่งในนักเตะแมนยูที่มีอาการปวดท้องอย่างหนักเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยคนอื่นที่มีอาการปวดแบบนั้นเช่น มาคาราฟอร์ด แต่ในขณะที่คนอื่นกลับมามีความฟิตที่ดีจนลงเล่นได้แล้ว มาซิยากลับไม่เป็นเช่นนั้น ตอนนี้มาซิยายังไม่มีความฟิตดีพอที่จะอยู่ในระดับที่สามารถซ้อมกับคนอื่นในทีมชุดใหญ่ได้ สำหรับปีศาจแดงในยุคของเทนฮาก มีมาตรการพื้นฐานอยู่แล้วว่านักเตะที่เพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บหรือป่วยต้องแยกไปซ้อมตัวคนเดียวก่อน ไม่ใช่การลงโทษด้านระเบียบวินัย แต่การที่มาซิยายังไม่มีความฟิตที่ดีทั้งที่ผ่านมานานพอตัวแล้ว มันก็ทำให้คนภายในสโมสรรู้สึกแปลกใจเหมือนกัน แมนยูจ่อปล่อยตัวเปยิสตี้ให้กับสโมสรลาลิก้ายืมตัวจนจบซีซั่น เดียแอตแลนติกรายงานว่ากรานาดามั่นใจว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงคว้าฟากุนโดเปยิสตี้ปีกจรวดของแมนยูไนเต็ดไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล ทั้งสองสโมสรพูดคุยกันด้วยดีและนักเตะเองก็อยากย้ายเช่นกัน แม้ว่าสโมสรอื่นจะแสดงความสนใจจะเซ็นสัญญากับดาวเตะรายนี้ด้วยก็ตาม กรานาดาต้องการยืมเปยิสตี้โดยตรงโดยไม่มีออปชั่นซื้อขาด ซึ่งแมนยูจะจ่ายค่าเหนื่อยบางส่วนให้ผู้เล่นด้วย ดีลดังกล่าวเกิดความล่าช้า เนื่องจากโซเฟียหยางประธานสโมสรของกรานาดายังอยู่ที่ประเทศจีน เปยิสตี้ลงเล่นให้กับปีศาจแดง 14 นัดแล้วในฤดูกาลนี้ แต่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียงเกมเดียวเท่านั้น นั่นคือแมตช์ที่พ่ายคริสตัลพาเลซคาบ้านเมื่อเดือนกันยา ก่อนหน้านี้ดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยถูกปล่อยยืมให้กับเดปอร์ติโวอาราเบสถึง 2 ครั้ง โดยลงเล่นไปทั้งสิ้น 35 นัดแต่ทำประตูไม่ได้เลย การย้ายไปยังกรานาดาของเปยิสตี้สวนทางกับอัลบาโร เฟอร์นันเดส ฟูลแบ็กดาวรุ่งที่ถูกยกเลิกสัญญายืมตัว ก่อนถูกปล่อยต่อให้กับเบนฟิก้าต่อไป อาร์เซนอลเตรียมเปิดศึกแมนยูแย่งคว้ากองหลังเอเวอร์ตัน อาร์เซนอลเตรียมเปิดศึกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแย่งคว้าตัวเจอราร์ด แบรนเวทกองหลังอนาคตไกลของเอเวอร์ตัน แบรนเวททำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนับตั้งแต่กลับมาจากการยืมตัวให้กับ PSV ไอน์โฮเฟน โดยช่วยให้เอเวอร์ตันเก็บคลีนชีทได้ 7 นัดในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ทำให้หลายสโมสรให้ความสนใจโดยเฉพาะปีศาจแดง อาร์เซนอลก็ชื่นชอบในตัวปราการหลังชาวอังกฤษรายนี้เช่นกัน ตามรายงานจาก Talk Sport และอาจเปิดศึกแย่งชิงตัวมาร่วมทัพ รายงานยังเสริมอีกว่านิวคาสเซิลและเรอัลมาดริดก็จับตาดูเบรนเวทเช่นกัน โดยที่คาร์โล อันเชลอตติเคยร่วมงานกับนักรบวัย 21 สมัยคุมทีมยังถิ่นกูดิสันพาร์ค เอเวอร์ตันอาจยอมขายเบรนเวทเช่นกันเนื่องจากปัญหา Financial Fair Play โดยสโมสรถูกตั้งข้อหาเพิ่ม และอาจถูกหักคะแนนอีกครั้งก็เป็นได้ วาตารุ เอนโดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่น กระตุ้นพวกพ้องยกระดับผลงานในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 เอเชียนคัพที่จะพบกับอิรัก 19 มกราคมนี้ โดยเฉพาะการป้องกันลูกตั้งเตะซึ่งจะทำให้เสีย 2 ลูกจากแมตช์เปิดหัว ทีมชาติญี่ปุ่นแซงปราบเวียดนามได้ 4-2 จากการประเดิมกลุ่มดีก็จริง แต่ทว่ามิดฟิลด์จากลิเวอร์พูลเห็นถึงจุดอ่อนเรื่องเสียประตูง่ายในเรื่องเซตพีซดังนั้นต้องขันเกมรับให้ดีขึ้นกว่าเดิม โดยไม่เอาเรื่องขุมกำลังนักเตะบาดเจ็บหลายคนมาเป็นข้ออ้าง มันคงมีผู้เล่นหลายคนที่บาดเจ็บ บางคนต้องฟื้นผลงานสักหน่อย เพราะกลับมาจากเบรกหน้าหนาว อย่างไรก็ตามเราต้องเคี่ยวเข็ญให้หนัก การซ้อมแบ่งข้างภายในพอจะช่วยได้แต่ไม่เหมือนลงแข่งจริง โดยส่วนตัวผมยังคงเป็นหนึ่งในหลายคนที่ไม่สมบูรณ์ ผมล้างสนามมาไม่เหมือนช่วงต้นซีซั่น ดังนั้นก็ขอมาเร่งฟิตในนามทีมชาติ เรื่องการประกบตัวเพื่อป้องกันลูกตั้งเตะก็ต้องจัดการให้ดีทั้งทีม อย่างการซ้อมมื้อล่าสุดเน้นเรื่องดังกล่าว ศึกษาบันทึกการแข่งขันและหารือกันว่าจะทำยังไงให้ต่างจากเดิม ดังนั้นมันเป็นส่วนสำคัญที่จะตอบสนองเหตุการณ์บกพร่องไปทีละเรื่อง หากทำได้ดีขึ้น นับต่อไปนี้จะไม่มีปัญหาอีก